กลางวัดร้างเงียบสงัด พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ไม่มีใครแตะต้องมานานกลับเกิดรอยแตกขึ้นกลางพระพักตร์ แต่สิ่งที่อยู่ข้างในนั้นไม่ใช่ทองคำไม่ใช่พระธาตุ เมื่อเจ้าหน้าที่เริ่มสกัดดูกลับพบกระดูกมนุษย์ที่ถูกผนึกไว้อย่างตั้งใจ แล้วเสียงสวดลึกลับก็ดังขึ้นจากในองค์พระ นี่คือเรื่องราวของศรัทธาที่ถูกบิดเบือนและคำสาปที่ไม่เคยหลับไหล กลางดึกในคืนฝนตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังสะท้อนทั่ววัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง สายฟ้าผ่าลงใกล้พระอุโบสถเก่าที่ไม่มีใครเข้ามานานหลายสิบปี หลังคาไม้ผุพังสะท้อนแสงฟ้าแวบวาบ ฝนกระหน่ำจนพื้นกลายเป็นแอ่งโคลน เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในอุโบสถเกิดรอยร้าวลึกกลางพระพักตร์ เสียงซุบซิบแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน ฟ้าผ่าลงใส่พระหรือ หรือมีใครมาทำลาย ตำรวจถูกเรียกให้มาตรวจสอบ สารวัตรตรงเดินเข้ามาช้าๆ แสงไฟฉายสะท้อนกับฝุ่นหนาและเศษไม้เก่า กลิ่นอับชื้นและกลิ่นธูปไม่ค้างลอยฟุ้ง บรรยากาศเย็นยะเยือกแม้แดดยามสาย เขาใช้มือเคาะที่รอยแตก เสียงโลหะกลวงสะท้อนกลับมา ทุกคนหันมองหน้ากันเงียบกริบ ช่างก่อสร้างจึงเริ่มแซะปูนเก่าตรงรอยร้าวออก ชั้นแรกเป็นเศษไม้ผุ ชั้นถัดมาคือโครงเหล็กเก่าที่ขึ้นสนิม แต่เมื่อเปิดลึกลงไปอีกไม่ถึงคืบ สารวัตรต้องชะงักมือ สิ่งที่เห็นข้างในไม่ใช่เหล็กไม่ใช่หิน แต่คือกระดูกมนุษย์ เรียงอย่างเป็นระเบียบในท่านั่งขัดสมาธิ ผิวกระดูกมีรอยจารึกเล็กๆคล้ายอักขระโบราณ กลิ่นแปลกๆลอยออกมาทันที กลิ่นที่ผสมระหว่างกลิ่นดินเปียกและกลิ่นเนื้อเน่า ลูกน้องคนหนึ่งถึงกับอาเจียนออกมา เสียงฝีเท้าคนถอยหลังดังก้องในความเงียบ สารวัตรยกไฟฉายขึ้นอีกครั้ง แสงส่องผ่านเบ้าตาโบของกะโหลกที่หันหน้าตรงมาทางเขา ในช่องปากมีสิ่งหนึ่งวาววับอยู่ข้างใน เหมือนทองคำหรือวัตถุบางอย่างที่ถูกอุดไว้ มือของสารวัตรสั่น แต่เขายังเอื้อมเข้าไปช้าๆ ปลายนิ้วแตะถูกของแข็งเย็นเฉียบ และในวินาทีนั้นเอง เสียงคล้ายลมหายใจดังขึ้นจากในองค์พระ เสียงนั้นดังเบาๆแต่ชัดเจนในความเงียบของอุโบสถเก่า เหมือนเสียงคนสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆ สารวัตรชะงักมือแข็งค้างในอากาศ ลูกน้องสองคนที่ยืนข้างหลังรีบส่องไฟฉายมองหาต้นเสียง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีลมพัด ไม่มีแม้แต่แมลงบิน เพียงแต่เสียงนั้นยังคงดังต่อเนื่อง ฮืม ฮืม เหมือนใครบางคนกำลังตื่นจากการหลับยาว สารวัตรถอนมือกลับทันที ฝ่ามือของเขามีฝุ่นดำติดอยู่หนาแน่น กลิ่นเหมือนควันไฟเก่าลอยขึ้นแตะจมูก เขาก้มดูใกล้ๆแล้วต้องเบิกตากว้าง รอยดำเหล่านั้นเคลื่อนไหวเอง เหมือนมีชีวิต เขารีบเช็ดออกกับกางเกง แต่รอยดำกลับซึมเข้าผิวช้าๆรู้สึกเย็นเฉียบแผ่ซ่านขึ้นตามแขน หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงตัวเองชัดในหู ออกไปก่อน เสียงสารวัตรตะโกน ลูกน้องทั้งสองรีบถอยไปที่ประตู แต่ก่อนจะก้าวออกเสียงปูนแตกก็ดังขึ้นอีกครั้ง ผนังด้านหลังพระพุทธรูปเริ่มร้าวตามแนวตั้ง ฝุ่นปลิวฟุ้งไปทั่ว กลิ่นอับกลายเป็นกลิ่นคาวโลหิต บางอย่างกำลังดันออกมาจากข้างใน เหมือนแรงบางอย่างผลักโครงพระออกจากด้านหลัง สารวัตรยกไฟฉายขึ้นอีกครั้ง แสงส่องไปที่รอยแตกใหม่ และสิ่งที่ปรากฏ คือมือสีดำแห้งเหี่ยวยื่นออกมา เล็บยาวโค้งเหมือนกรงเล็บสัตว์ นิ้วค่อยๆขยับช้าๆเหมือนกำลังจับอากาศ ลูกน้องคนหนึ่งกรีดร้อง เสียงนั้นก้องสะท้อนในอุโบสถ นกบนหลังคากระพือปีกหนีออกไปพร้อมเสียงลั่นของไม้ผุ สารวัตรก้าวถอยหลังแต่สายตายังจ้องอยู่ เขาเห็นมือนั้นค่อยๆดึงตัวเองออกมา ตามด้วยแขน และร่างผอมซีดของคนในจีวรเก่าเปื้อนดิน ใบหน้าซูบคล้ำดวงตาลึกเหมือนหลุมมืด ร่างนั้นนั่งนิ่งอยู่ตรงฐานพระ ริมฝีปากแห้งแตกขยับเบาๆ เสียงแหบต่ำดังออกมา อย่ารบกวนข้า ไฟฉายในมือสารวัตรดับลงทันที แสงเพียงหนึ่งเดียวในอุโบสถคือแสงแดดที่ลอดช่องไม้แตกเข้ามา ร่างนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น แสงส่องกระทบดวงตาที่สะท้อนสีทองแปลกประหลาด ทุกคนยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนหายใจไม่ออก บรรยากาศเย็นลงราวกับอุณหภูมิลดฮวบ และในเงามืดเบื้องหลังร่างนั้น มีเงาอีกเงาหนึ่งค่อยๆลุกขึ้นตามมา ใหญ่กว่าหนักกว่า และเสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันรอบอุโบสถ เสียงสวดโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยความเกลียดชังและคำสาป สารวัตรพยายามเรียกให้ลูกน้องวิ่งหนี แต่ขาเขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น มองเห็นเพียงร่างในจีวรเก่าๆนั้น ยื่นมือมาช้าๆ ปลายนิ้วแตะกลางหน้าผากของเขา ความเย็นแผ่ซ่านเข้าศีรษะ ภาพรอบตัวเริ่มเบลอ เสียงสวดเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะต่ำ และในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนสติหลุดลอย เขาเห็นพระพุทธรูปที่แตก กลับเชื่อมตัวเองเข้าหากันอีกครั้ง ช้าๆเหมือนสิ่งมีชีวิตที่หายใจได้ แสงสุดท้ายที่ลอดเข้ามาในอุโบสถดับวูบลงทันที ประตูไม้เก่าปิดสนิทโดยไม่มีใครแตะต้อง เสียงลมหายใจของสารวัตรเงียบหายไป มีเพียงความมืดและเสียงสวดแผ่วเบาที่ยังคงก้องในอากาศ ชั่วครู่หนึ่ง แสงไฟจากมือถือของลูกน้องที่ร่วงอยู่พื้นส่องแสงสลัว ในแสงนั้นพวกเขาเห็นสารวัตรนั่งนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากแห้งผาก บนหน้าผากมีรอยนิ้วมือดำห้าแผลลึกเหมือนถูกเผา หัวหน้า หัวหน้า ลูกน้องวิ่งเข้าหาแต่ทันทีที่แตะตัว เสียงแตกของกระดูกดังกรอบแกรบ ร่างของสารวัตรทรุดลงเหมือนตุ๊กตาไม้ที่ไม่มีชีวิต ผิวของเขาเริ่มแห้งและเปลี่ยนสี กลายเป็นสีเทาเข้มเหมือนเถ้าถ่าน ลูกน้องทั้งสองคนวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูไม่ขยับแม้พยายามเต็มแรง ลมเย็นจัดพัดมาจากข้างในองค์พระ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเดียว เป็นเสียงของหลายร้อยหลายพันคน สวดเป็นภาษาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ พื้นอุโบสถเริ่มสั่น กระเบื้องเก่าหลุดออกทีละแผ่น รอยแตกแผ่ขยายจากฐานพระลงไปใต้พื้น ฝุ่นหนาลอยขึ้นปกคลุมทั่วบริเวณ ลูกน้องทั้งคู่ก้มมองแล้วเห็นว่ามีบางอย่างกำลังขยับอยู่ใต้พื้น เหมือนมือหลายสิบมือพยายามจะโผล่ขึ้นมา เล็บยาวขูดกับพื้นเสียงแสบหู เสียงเหมือนคนร้องครางดังออกมาจากใต้ดิน ปล่อยเราออกไป คนหนึ่งหมดสติทันที อีกคนวิ่งไปที่หน้าต่าง พยายามจะปีนหนีแต่ไม้ผูกกลับหักในมือ ขณะนั้นเองเขาเห็นบางอย่างผ่านมุมตา ร่างในจีวรเก่าที่เคยอยู่ตรงฐานพระ ตอนนี้ยืนอยู่ข้างหลังเขา กลิ่นเหม็นไม่แผ่วผ่านต้นคอ เสียงพูดเบาๆดังข้างหู เจ้ามาแทนข้าเถิด เขากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในความมืดทันที เมื่อเงาของร่างนั้นโอบคลุมทั้งตัวเขาไว้ และทุกอย่างกลับเงียบงันอีกครั้ง เวลาผ่านไปไม่รู้กี่นาทีหรือกี่ชั่วโมง ฝนหยุดตก แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านช่องไม้ที่แตกเข้ามาอีกครั้ง อุโบสถดูสงบเหมือนเดิม ไม่มีรอยแตกไม่มีฝุ่นฟุ้ง และพระพุทธรูปองค์ใหญ่กลับสมบูรณ์ดังเก่า แต่หากมองใกล้ๆ จะเห็นสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นบนองค์พระ ตรงบริเวณฐาน มีรอยคล้ายร่างคนสามร่างนั่งขัดสมาธิแน่นิ่งอยู่ข้างใน แววตาเหมือนกำลังจ้องออกมา เย็นวันนั้น ชาวบ้านที่เดินผ่านได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงเคาะเบาๆดังมาจากในอุโบสถ จังหวะสม่ำเสมอ คล้ายเสียงใครกำลังเคาะจากข้างในองค์พระ และเสียงสวดมนต์ที่ไม่มีใครรู้จัก เริ่มดังแผ่วเบาอีกครั้งในอากาศ คืนนั้นเอง พระอุโบสถทั้งหลังเปล่งแสงสีทองสลับแดงขึ้นกลางความมืด บางคนในหมู่บ้านอ้างว่าเห็นเงาคนสามเงานั่งอยู่หน้าพระ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบ เพราะทุกคนรู้ดีว่า ครั้งสุดท้ายที่มีคนเข้าไปในนั้น ไม่มีใครได้ออกมาอีกเลย รุ่งเช้าของวันถัดมา หมอกหนาปกคลุมทั่ววัดจนมองไม่เห็นแม้แต่ยอดพระเจดีย์ เสียงนกเงียบสนิทผิดปกติ แม้แต่สุนัขที่เคยเห่าอยู่ประจำวัดก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลวงตาเฒ่าที่อยู่กุฏิท้ายวัด ได้ยินเสียงระฆังดังเองสามครั้ง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในอุโบสถตั้งแต่เมื่อคืน ท่านเดินถือไม้เท้ามาช้าๆ ทุกก้าวย่ำบนพื้นดินชื้นแฉะจากฝนเมื่อคืน ลมหายใจของท่านกลายเป็นไอสีขาวในอากาศ เมื่อมาถึงหน้าอุโบสถ ประตูไม้ที่ปิดสนิทกลับเปิดออกเอง เสียงบานพับดังเอียดเบาๆเหมือนเชิญให้เข้าไป กลิ่นคาวโลหิตเจือปนกลิ่นธูปเก่าลอยออกมา หลวงตาหยุดอยู่หน้าประตู แสงภายในมืดสนิทมีเพียงเงาพระพุทธรูปส่องวาบจากแสงแดดอ่อน โยมณรงค์ หลวงตาเรียกชื่อสารวัตรเบาๆ ไม่มีเสียงตอบ แต่มีเสียงหนึ่งดังกลับมาแทน เสียงคล้ายคนสวดมนต์ช้าๆลึกๆ ท่านก้าวเท้าเข้าไป เสียงไม้ใต้พื้นลั่นกรอบแกรบ ภาพแรกที่เห็นทำให้ท่านถึงกับยกมือขึ้นปิดปาก พระพุทธรูปองค์ใหญ่ดูสมบูรณ์เหมือนเดิม แต่ใต้ฐานมีรอยเลือดซึมออกมาช้าๆ เป็นเส้นเล็กๆที่ไหลไปตามร่องพื้น สีแดงเข้มและมีกลิ่นแรง หลวงตาสวดบทแผ่เมตตา แต่เสียงสวดของท่านถูกเสียงอื่นกลบ เสียงนั้นมาจากในองค์พระ ดังขึ้นพร้อมกันหลายเสียงเหมือนสวดสวนกลับ จังหวะเร็วขึ้นหนักขึ้น จนผนังทั้งอุโบสถสั่น เทียนบนแท่นบูชาทั้งหมดลุกขึ้นเองพร้อมกัน เปลวไฟสีเขียววาบสว่าง เงาพระบนผนังขยับ เหมือนร่างของใครบางคนกำลังก้าวออกมาจากเงานั้น หลวงตาถอยหลังมือกำประคำแน่น เจ้าทั้งหลายเป็นใคร เสียงท่านสั่นแต่มั่นคง เสียงตอบกลับดังจากทุกทิศทาง เราคือผู้ถูกขังในศรัทธาที่บิดเบือน พื้นตรงฐานพระแยกออก เผยให้เห็นช่องลึกดำมืดข้างใน ลมเย็นแรงพัดออกมาพร้อมเสียงกรีดร้องของคนจำนวนมาก เสียงนั้นเต็มไปด้วยความทรมานและโกรธแค้น ร่างในจีวรเก่าที่สารวัตรเคยเห็นโผล่ออกมาอีกครั้ง ดวงตาสีทองนั้นยังคงส่องแสง มันค่อยๆเดินตรงเข้าหาหลวงตา เจ้ารู้ไหมพระองค์นี้ไม่ได้สร้างเพื่อบูชา เสียงมันแหบแห้ง แต่สร้างเพื่อจองจำวิญญาณของผู้กระทำบาป และตอนนี้กรอบพันธนาการนั้นแตกแล้ว หลวงตาพนมมือแน่นสวดภาวนาเสียงดัง แต่เปลวเทียนทั้งหมดดับพร้อมกันในเสี้ยววินาที ความมืดเข้าปกคลุมทั้งอุโบสถ มีเพียงเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเดินวนรอบตัวท่าน สาธุขอให้สิ่งชั่วร้ายสลายไป ท่านพูดไม่ทันจบ ลมเย็นจัดพัดชนร่างท่านจนล้ม และในเงามืดข้างหน้า ร่างนั้นยื่นมือออกมาแตะกลางหน้าอกท่านเบาๆแสงสีทองจากร่างหลวงตาส่องสว่างขึ้น ดวงตาของท่านปิดลงช้าๆเสียงสวดจากปากท่านเริ่มสั่นแล้วหยุดลง ร่างท่านนิ่งไปเหมือนรูปปั้น ในขณะที่แสงทองค่อยๆซึมเข้าสู่พื้นอุโบสถ พระพุทธรูปทั้งองค์เริ่มเปล่งแสงขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นสีทองผสมแดงเข้ม และบนพระพักตร์มีรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้น ชาวบ้านที่มาดูในตอนสาย เห็นพระองค์ดูงดงามและศักดิ์สิทธิ์กว่าเดิม แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ข้างในนั้นมีสิ่งใหม่ถูกผนึกไว้แทน ตกค่ำคืนนั้น เด็กชายที่อาศัยอยู่ใกล้วัดบอกว่า เขาได้ยินเสียงหลวงตาสวดมนต์มาจากในอุโบสถ แต่เสียงนั้นไม่เหมือนเดิม มันมีจังหวะช้าหนักและแฝงเสียงหัวเราะเบาๆแทรกอยู่ระหว่างคำสวด หลังจากคืนนั้น วัดทั้งวัดไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก ชาวบ้านเริ่มจุดธูปไว้อยู่ห่างๆจากรั้ววัด ทุกคืนที่ฝนตก แสงสีทองและแดงยังคงปรากฏขึ้นกลางอุโบสถ พร้อมเสียงสวดที่ดังแผ่วเบาเหมือนคำเตือนจากอีกภพหนึ่งว่า อย่ารบกวนผู้ที่ถูกผนึกไว้ในศรัทธา หลายเดือนผ่านไปหลังเหตุการณ์นั้น วัดเก่าแห่งลำปางถูกปิดตายอย่างเป็นทางการ เจ้าหน้าที่สำนักพุทธและตำรวจท้องที่มาตรวจสอบ แต่ไม่มีใครกล้าอยู่เกินพระอาทิตย์ตก รายงานระบุเพียงว่าไม่พบสิ่งผิดปกติ ทั้งที่ไม่มีใครกล้าสบตาพระพุทธรูปองค์นั้นนานเกินสามวินาที ชาวบ้านเล่าต่อกันว่า ทุกคืนวันพระเสียงระฆังยังคงดังสามครั้ง แม้ไม่มีใครตี และในบางคืน เงารูปสามร่างยังคงปรากฏบนฐานพระ หนึ่งในนั้นสวมเครื่องแบบตำรวจ หนึ่งในนั้นในจีวรเก่า และอีกร่างหนึ่งไม่มีใครกล้าพูดว่าเป็นใคร ปีต่อมา วัดถูกบูรณะใหม่ ช่างจากกรุงเทพมาปั้นพระพุทธรูปองค์ใหม่แทน พวกเขารื้อองค์เก่าออกเพียงครึ่งเดียว ก่อนที่คนงานคนหนึ่งจะกรีดร้อง แล้ววิ่งหนีออกไปกลางวันแสกๆ เขาพูดเพียงคำเดียวก่อนหมดสติ ตาเปิดอยู่ หลังจากวันนั้นไม่มีใครแตะต้ององค์พระอีกเลย อุโบสถถูกปิดตายด้วยประตูเหล็ก และกลายเป็นสถานที่ต้องห้ามของหมู่บ้าน ต้นโพใหญ่ด้านข้างวัดยังคงเขียวชอุ่ม แต่ไม่มีนกเกาะไม่มีเสียงแมลง เพียงสายลมเย็นที่พัดผ่าน และกลิ่นธูปจางๆที่ไม่มีใครจุด คืนหนึ่งหลวงพ่อจากวัดใกล้เคียงมาสวดเยี่ยม ท่านวางดอกบัวหนึ่งดอกหน้าประตูอุโบสถ หลับตาแล้วกล่าวเบาๆ ขอให้ทุกดวงวิญญาณสงบ ขณะนั้นเอง ลมอ่อนๆพัดผ่าน เสียงสวดมนต์โบราณดังขึ้นแผ่วเบาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเศร้าไม่ใช่เสียงสาปแช่ง เป็นเสียงสงบเย็นเหมือนการปล่อยวาง แสงทองส่องลอดช่องประตูออกมา แล้วดับหายไปในชั่วพริบตา หลังจากคืนนั้น เสียงสวดเงียบลงตลอดกาล พระพุทธรูปองค์ใหม่ถูกสร้างเสร็จในปีถัดมา อุโบสถเปิดอีกครั้งในวันมาฆบูชา ชาวบ้านต่างกลับมาทำบุญเหมือนเดิม เพียงแต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อของสารวัตร หรือหลวงตาเฒ่าผู้หายไป มีเพียงคำเล่าต่อกันเบาๆในหมู่ชาวบ้านว่า ศรัทธาถ้าปราศจากความบริสุทธิ์ ก็อาจกลายเป็นกรงขังของวิญญาณตลอดนิรันดร์ และใต้ฐานพระองค์ใหม่ ยังคงมีเสียงเคาะเบาๆดังขึ้นบางคืน จังหวะช้าสม่ำเสมอ เหมือนเสียงหัวใจของใครบางคน ที่ยังคงเต้นอยู่ข้างในนั้น